เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยไม่เคยจะสนใจน้องเลยสองคนเนี้ม่อยู่แล้วบ้านหลังเนี้เฮ้ยไปเอาเค้กที่เราแอบซื้อมาดีกว่าเฮ้ยนี่สตอเบอรี่นี่ย,ยน,น,นี่อืมมันนี่เป็นไรดวงไม่ดีเลยอ่ะโดนแน่วันเนี้ยบอกเลย เกิดเรานี่ว่าเจ้นกับพี่นุชคงใช่อะไรแล้วนะมีเข้าไปทวงดีกว่าจะลดไปแค่สิเล่นอะไรกันอะพี่โอพี่เล่นเกมนี่แหละเอาอีกแล้วเหรอไม่เห็นเหรอดูเมื่เดี๋ยวนี้วันนี้วันอะไรพี่วนันจันทร์นี่วันนี้วันอะไรเอาลืเมเลยนะไอ้จันทรนึกดีดีนึกดีดีลองนึกดีดีนี่วันนี้วันอะไรพีอกว่าวันจันทร์เนี่ยเออ ีรายการใหม่นี่ว่าเดี๋ยวเล่นเกมเสร็จดูดีกว่าว่าจะถามรอบสุดท้ายแล้วพี่วันนี้วันอะไรวันจันเลยบอสนับวันไม่เป็นไงโอ้ไม่คิดจะสนใจน้องเลยโอว้วันหยุดวันนี้ก็ต้องเป็นวันจันโอเคได้พี่กกพี่ไม่คิดจะสนใจบอสอ่ะบอสก็จะไม่อยู่ที่นี่ละไปเลยว่ะไปไหนก็ไปเลยปะหน้าลำคาญตัวเป็นเด็กน้อยเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยไม่เคยจะสนใจน้องเลยสองคนเนี้ย นี่พี่ๆเขาลืมวันเกิดเราจริงๆเหรอเนี่ยไม่อยู่แล้วบ้านหลังเนี้ยโอ้มาอยู่แล้วบ้านเนี้ยไปดีกว่าไปจนเราแกงน้องเขาแรงไปเปล่าวะเตือนออกไปจริงๆอ่ะไม่เฮ้ยถ้าบอยมันโดนรถชวนขึ้นมา เดี๋ยวไปไว <atsu> ้บ้านสาวเฮ้ยไปเอาเค้กที่เราแอบซื้อมาดีกว่าเาลาบอสกลับมาแล้วก็เซอร์ไพรส์กันดีไหมเดี๋ยวมันอาจจะกลับมาแล้วเนี่ยเฮ้ยจะไปเอาก่อนมันไม่กลับมาจะกินให้หมดเลยเค้กมาแล้วพีเตอร์นี่ไงไปซื้อไว้น้องบอสหน้าจะดีใจมากเดี๋ยวเรามาแอบเซอร์ไพรส์กันดีกว่า Happy Birth Day ยังเหรอ เไปเดี๋ยวรอน้องบอยก่อนวะเออแก้งรอ A few moments later เฮ้ยมันทำไมไปนานจังเนี่ยมาสักทีเลยหิวข้าวว่ะจะเช้าแล้วเฮ้ยสักหน่อยเนาะข้าวโอ้ยเฮ้ยน่ากินจังเลยเฮ้ยเดี๋ยวลองชิมกันอือหือหรือว่าบอยจะไปปาร,ร์ตี้กับสาวๆไปแล้วอะ <c oughs> อยากให้ชวนเราอีกแล้วอร่อยจนชิ้นสุดท้ายไปแล้วก็จะเอาเค้กที่ไหนมาเบิร์ดเดย์บอสมันอะที่นี่นี่นี่ เอ้ยได้ได้เๆไอ้นี่นี่นี่วๆโอ้ยเดินมาไกลจังเลยอะทำไมพวกพี่ก็ใจร้ายจังวะไม่คิดจะออกมาตามน้องเลยอะวันเกิดของน้องก็ลืมซะอีกขาดบอสไปอ่ะพวกพี่คงไม่รู้สึกอะไรหรอกนอนก่อนดีกว่า ่นี้พี่เขาคงมาตามเรามั้ง